มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้เปิดเผยว่า นักเตะในทีมทุกคนได้ให้คำมั่นสัญญาว่า จะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นในฤดูกาลนี้ เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ หลังจากที่พวกเขาต้องพลาดแชมป์ไปใน 2 ฤดูกาลติดต่อกันให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดอะกันเนอร์เคยเข้าใกล้การคว้าแชมป์ลีกมากในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สุดท้ายต้องจบด้วยการตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น ซึ่งทำให้เกิดความผิดหวังอย่างมากในทีม อาร์เตต้าเปิดใจถึงความกระหายในการคว้าแชมป์ของลูกทีมว่า พวกเขากระหายความสำเร็จนับตั้งแต่วันสุดท้ายของซีซั่นที่ผ่านมา เขากล่าวเพิ่มเติมว่า เรามีการรวมกลุ่มกับนักเตะทุกคนในสโมสร และนักเตะก็พูดกับผมว่า เราจะทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม เราจะทำให้ได้เราต้องการอะไรมากกว่านี้ พวกเขาทุกคนเต็มไปด้วยแรงกระตุ้น ดังนั้นนี่เป็นเรื่องในเชิงบวกเสมอ คำมั่นสัญญา และความมุ่งมั่นของนักเตะเหล่านี้ทำให้อาร์เตต้ามั่นใจว่า ฤดูกาลนี้จะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่สำคัญสำหรับอาร์เซนอลอย่างแท้จริง